เอาละจ้า สวัสดีจ้ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมมือถือ 100 years simulator อีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็อย่างที่จาก part ที่แล้วของเกมนี้นะ เราก็ได้พูดทิ้งท้ายว่า ใครอยากเห็นเราเล่น part เกิดใหม่เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย ก็บอกได้นะจ๊ะ ซึ่งก็มีคนอยากดูนะ เราก็เลยโอเคทำซะหน่อย <laughs> ตามคำเรียกร้องว่าสั้นเนี่ย ที่พี่ฟ้ารู้มาว่ามันสามารถเกิดใหม่เป็นเด็กผู้หญิงได้เนี่ยก็เพราะว่ามี คนดูเนี่ยแหละค่ะมาบอกพี่ฟ้าเนาะ ต้องขอบคุณคนดูมากๆเลยนะ ดีนะดีนะ ช่วยกันให้ข้อมูล ช่วยกันให้ข้อมูลเนอะ แบบว่าสังคมแห่งการแบ่งปันว่าสั้น <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่อายุ 61 ปีของชายหนุ่มท่านหนึ่งนะ ผ่านชีวิตอะไรมาเยอะมาก แล้วเราก็ เลือกที่จะ ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่า slow life แบบว่าอยู่กับธรรมชาตินะ อยู่ป่าอยู่เขาอยู่กลางเกาะ ตอนนี้ล่ะ เราอายุ 61 แล้วมันเป็นแป้นสุดท้ายของชายหนุ่มคนนี้แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ หรือว่าเราจะต้องกลับไปเริ่มใหม่อะไรอย่างนี้ ณ เกาะร้างแห่งหนึ่ง นี่คือ ประชากรที่อยู่ในเกาะของเรานะฮะ แน่นอนว่าในนี้ก็มีทั้ง นี่คือเราเอง <laughs> นอนดูสบายใจเฉิบไม่ทำอะไรเลย แล้วเป็นไงต่อ เอ้า ตุยเย่ ในวัย 61 ปี <laughs> ตุยซะแล้ว นี่นะ เรามีทรัพย์สินทั้งหมด 53,000 ดอลลาร์นะ แล้วก็ อาชีพของเราก็คือ comedian ใช่ใช่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเลือกที่จะมาติดเกาะร้างเนี่ย เราได้ประกอบอาชีพเป็นตลกชื่อดัง แล้วก็ความแข็งแกร่งมีทั้งหมด 65% แล้วก็มีความสุข 80 แล้วก็เคยมีประวัติเป็นคนไม่ดี 6 ปี โอ้ตายแล้ว เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราทำไม่ดีแล้วเนี่ย มันก็จะติดตัวเราไปจนเราตุยเลยอ่ะ ไม่ได้นะ ก่อนจะทำอะไรต้องตัดสินใจให้ดีเลย โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องมาเริ่มต้นใหม่นะ มา รีบเริ่มต้นใหม่กันเลยดีกว่า ไป เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็เดินทางมาถึงที่อายุ 62 ของชายคนนี้นะ ข้างหน้าดูแบบว่าเจือจางเวิ้งว้างมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเส้นทางของการเกิดใหม่ก็ได้นะ นี่เรารีบไปดูกันดีกว่า อะไรเนี่ยมาหาหมอเหรอ อ๋อวันนี้เราจะมาMRI สแกนกับคุณหมอนะคะที่โรงพยาบาลMRI สแกนก็เป็นเหมือนการเอ็กซเรย์อย่างหนึ่งประมาณนี้ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะ ฮะ เดี๋ยวนะ คุณหมอบอกว่าอะไรนะ2 นาที ฮะ เฮ้ย โอ้ ดูเหมือนว่าจะเกิดบางอย่างขึ้นนะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเราจะอยู่ได้อีก2 นาทีแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ โอ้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 เจ็บจังเลย อะที่นี่ที่ไหนอ่ะ ทำไมมันสว่างไปหมดแบบนี้ อุ้ยตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วย โอ้เก้าอี้อ่ะ โอ้โอ้ตัวอะไรตกใจหมด โกตูดนะไม่ได้อยากให้เธอตกใจ นายเป็นใคร เหมือนว่าเราจะเจอกับตัวประหลาดอะไรบางอย่างเข้านะ เขาบอกว่าให้เราไปที่ตรงนั้น แล้วยังไงต่อล่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นหลุมอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันมา อยู่ๆก็โดนผลักลงหลุมมา โอ้ และเรา ก็ได้ตุเย่อีกครั้งในวัย62 ปี เหมือนเดิมเลยแต่ว่าที่แข็งแรงขึ้นก็คือแบบเนี่ยที่มีมากขึ้นก็คือความแข็งแรงแล้วก็ความสุขเนี่ยดูเหมือนจะลดลงด้วยหรือเปล่านะโอ้ เย่จัง แล้วยังไงต่อล่ะ เราที่ตกหลุมไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย นี่มัน ภาพคุ้นๆมากเหมือนตอน part แรกสุดที่เราเคยเล่น <laughs> มาเป็นไอตัวดื๋ยๆหนอนๆนี่แล้วแต่เป็นสีชมพูนะรอบนี้อันไหนสิ เอ้ยนี่เราต้องต่อสู้หรือเปล่าอุ๊ยไม่ต้องเลย โอ้แล้วเกิดมาเป็นเด็กน้อยน่ารักคนหนึ่ง นี่มาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยการเกิดใหม่เป็นเด็กน้อย ว้าวไหนดูสิ1 ขวบของเด็กผู้หญิงตัวน้อยคนนี้ เอ๊ะนั่นใครน่ะ เฮ้ยนี่เราถูกทิ้งอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ my god ทำไมคุณแม่ใจร้ายแบบนี้ ใครอ่ะ แม่หนูอ่ะแม่หนูเข้าไปแล้วใครเนี่ย โอ้ โอ้ดูเหมือนว่าเราน่าจะถูกลุงคนหนึ่งเก็บไปเลี้ยงนะ <laughs> ไหนดูสิ เอ้ยนี่มันที่งานแข่งวิ่งหรือเปล่าเนี่ยทำไงอะเฮ้ยวิ่งไปเร็ววิ่ง วิ่งค่ะวิ่งค่ะเร็วลูก Keep going อย่าไปสนใจแค่ของเล่นเราต้องไปต่อ ไม่ได้นะ มันเป็นสิ่งหลอกลวงโอ้ยคานไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วสัชัย เย้เย้วิ่งการไปคานไปโอ้โหสูสีมากสูสีมากครับอุ้ยอย่าเพิ่งเล่นของเล่นตอนนี้ต้องไปเส้นชัยให้ได้ก่อนใกล้ถึงแล้วโอ้ไม่นะโอ้ยโอ้ยถึงที่2เลยอ่ะโอ้ยเหนื่อยอ่ะ ทำไมถึงที่2ล่ะ นี่เอาใหม่เริ่มใหม่ รถเหรอรถลองเก็บรถขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยวิ่งตามรถไป อ้าวชนะที่1เฉยเลย <laughs> แล้วก็กลายเป็นว่าเราเดินได้แล้วด้วย แม่คุณพ่อดีใจไหม โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะ โตขึ้นแล้วนี่อายุ5 ขวบแล้วล่ะ ที่โรงเรียนนี่นะเอ๊ะวิวนี้คุ้นมาก นี่มันเจ้าเด็กผู้ชายคนข้างหน้า โอ้ดูสิเพื่อนๆเขากินข้าวกัน นายอยากจะชวนฉันกินข้าวอย่างนั้นเหรอ เอาไงดีล่ะ กินข้าวกับเขาก็แล้วกันนะเขาน่าถ้าเราไม่กินกับเขาเนี่ยเขาก็น่าจะกินคนเดียวเหงาแย่เลย เย้มากินข้าวกันเถอะ โอเคต่อมาที่อายุ7 ขวบนะ เล่นบาสกับคุณพ่ออย่างนั้นเหรอ หนูเล่นไม่เป็นน่ะคุณพ่อ แบบนี้ยังไงล่ะแบบนี้ อ้าวลองดูลองแม่ ยังไงดีอะโอ้ คุณพ่อชุดบาสแบบนี้ให้ดูด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยว้าวโอ้ โอ้โหโอ้ my god เราต้องทำบ้างอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ยยากซะด้วย ฮึบ เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบเอ้ยเกือบแล้วอีกนิดเดียว ได้ไหมได้หรือเปล่า เฮ้ยลงไปแล้วสุดยอดมาเลยลูกพ่อ เยี่ยมไปเลย มาที่อายุ8 ขวบกันนะ ที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง เราน่าจะมาซื้อของให้คุณพ่อแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้กิน ขนมปังมีหนอนเหรอ โอ้ ทำยังไงดี จะกินต่อก็ไม่ได้ นี่โทรแจ้งตำรวจ <coughs> นี่ตำรวจไปจับเลยค่ะ เขาหลอกลวงผู้บริโภค นี่โดนจับไปแล้ว อายุ9 ขวบแหละ ที่ไหนเอ่ย สวนสาธารณะเหรอ ข้างหน้านั่นเพื่อนๆในห้องนี้นะ หวัดดีพวกนาย วันนี้เราจะทำอะไรกันดีล่ะเนี่ย มีจับผีเสื้อกับเดินเล่นรอบๆฉันอยากจะลองจับผีเสื้อดูนะ นี่ไงจับได้ไหมสักตัว แกว่งกันเข้าไป อุ๊ย อุ๊ย ทางนั้นมีอะไรอยู่ด้วยอะ ต้องเป็นผีเสื้อตัวใหญ่แน่เลย หู ผีเสื้อยักษ์อ้ายฉันโดนไล่ตาม เอาละเพื่อนๆ จากเมื่อกี้ที่เราได้ลองจับผีเสื้อกันแล้วเนี่ย ก็พบกับอันตรายผีเสื้อตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเข้า เรามาเดินเล่นเฉยๆกันดีกว่านะทุกคน เดินไปไหนล่ะเนี่ย หลังจากเมื่อกี้ที่เราบอกว่าจะไปเดินเล่น แล้วเราก็ดูเหมือนว่าจะเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ อุ๊ย เดินมาเจอ อะไรอะดูเหมือนว่าจะเป็นซาก สถานที่อะไรบางอย่างนะ ไหนขอเข้าไปดูหน่อยดีกว่า โอ้ นั่นอะไรน่ะ นี่มันรูปปั้นอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย มันขยับได้ด้วย เฮ้ย โอ้ย อยู่ๆก็มีตัวอะไรไม่รู้โผล่ออกมา น่ากลัวมากเลย เราจะขออะไรดีล่ะเนี่ย ขอเรื่องโชคลาภดีไหม ขอพรซะเลย ขอให้หนูโชคดี โอ้ โอ้ อยู่ๆก็หล่นเงินทับใส่ โอ้ยดูเงินหล่นทับใจเลย เราขอพรอีกหนึ่งอย่างได้ไหม นี่ โอ้ ขอให้มีพลัง สุดยอด กลายเป็นสาวน้อย พลังเวทมนต์ ป้าบ โอ้ โอ้ฮะฉันกำลังโตขึ้นแล้ว นี่เดินทางมาถึงวัย 11 ปี โอเค จากการที่เราได้ไปเกิดใหม่เป็นสาวน้อยตัวเล็กน่ารักคนนี้ ก็ผ่านมาทั้งหมด 11 ปีแล้วนะ ถือว่าลองใช้ชีวิตเป็นเด็กสาวเนี่ย ก็ไม่เร็วเหมือนกันนะ ดีเหมือนกัน เอาล่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตเนี่ย ถ้าใครอยากจะรู้ว่าชีวิตของเด็กสาวคนนี้จะเป็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับวันนี้พี่ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไว้ตรงนี้เลยละกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย